สวัสดียามเย็นนะคะเพื่อนๆทุกคน สวัสดียามมื้อแลงเด้อ มื้อนี้ได้ก้อยส้ม เป็นตาแซ่บบ่ มีผลไม้ หมากองุ่น หมากองุ่น <laughs> เว้าแล้วกะจวดจาดไปนำกันเด้อ นั่น กินเข้าไปแล้วมันละแม่นเลย <laughs> มันแฮงท้อง มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพื่อนๆเอ้ย เจอแต่คุณโทรมา โทรมาเลย เมื่อยนำเพิ่นเด้ อีสมิงนำเด้ บ่น่าบักพริก มะระขี้นกอยู่ไหนแล้ว เป็นคนชอบทานมะระขี้นก น่ะ กินผักใส่ละหลาย ผักก็น่าทานมาก สีสันน่ารับประทาน พากันไปตั้งเพจดีกว่าเพื่อนๆเอ้ย ถ้าเราอยากได้เงินนะ สร้างรายได้นะ เอาเฟซบุ๊กส่วนตัวไปทำนะ เสี่ยงอยู่เด้ ถ้าเฮาเฮ็ดผิดกฎหยังมาหา แล้วข้อมูลเฮาเป็นสาธารณะพร้อม เฮาตั้งเฟซบุ๊กส่วนตัวเฮาไว้แม่นบ่ ข้อมูลเฮา วันเดือนปีเกิด เฮาเอาไปปิดไว้เป็นว่า เห็นเฉพาะฉัน ก็บ่ได้เป็นเพียง เรามาตั้งเพจ เขาก็ไม่เห็นข้อมูลเรา อยากเห็นเบอร์โทร อยากเห็น เห็น เห็นโลด อยากโทร โทรมาโลด โทรมาก็คุย <laughs> แฮงเหงาอยู่ <laughs> โทรมาหลายๆ ให้โทรมาโลด บ่ได้ย้าน <laughs> ฉันเหงาอยู่ เป็นคนขี้เหงา หมักผักใส่ มันจะขมอำลำเลยนะเนี่ย แต่ว่าทานกับเนื้อ ไอ้ก้อยเนื้อนี่มันสิแบบ มันสิแม่นโลดหั้นนะ <laughs> กัดพริกใส่ ซื่นเลย ซื่นเห็นดาวอังคารเลย มานะคะทุกคน ช่วยกดติดตามให้ด้วย ตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ อยากมาหารายได้พิเศษ มิตรรักแฟนเพลงก็โทรหาดีดี <laughs> จ้า เงินครับ อย่าโทรมาหลาย คุยบ่เป็นจักสิเว้าหยัง กินเป็นอย่างเดียว ขมอำลำใส่นำกันเลยนะเนี่ย มันสุดยอดมากเลย ผักคาตองน่ะกินกับลาบนี่ก็แบบแม่นเลยเด้ หอมแดง หวานเป็นลมขมเป็นยา <laughs> หมากพริกเกิดจาดใส่เลย <laughs>